X treme Girl
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า สายการบินแอร์เอเชีย
ก็หลังจากที่ไม่ได้ขี่พี่เพชรเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของขายาวไป
ครูฝึกให้หัด ตีวงในสนามฝึกอะค่ะ คือจะเป็นลักษณะที่แบบว่าจะเป็นวงกลม
คุ้นเคยกับม้าไหมก็เริ่มคุ้นค่ะ แต่ก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่
แล้วก็จะได้สัมผัสตัวม้าว่าเวลาที่ม้าเขาเดินหรือว่าเหยาะๆเนี่ยคือเป็นยังไง
เอาละครับ เมื่อสักครู่นะครับที่ให้นั่งรออยู่ไม่ใช่อะไรนะครับเป็นการวอร์มนะครับอบอุ่นร่างกายของม้านะครับ ถ้าเราไม่วอร์มเขา จะไม่พร้อมทำงานแล้วก็เขาอาจจะบาดเจ็บกล้ามเนื้อได้นะครับครูก็เลยวอร์มเมื่อสักครู่นิดหนึ่ง
อืม
นะครับเป็นการวอร์มเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้ว ต่อไปจะให้พวกเราทดลองขึ้นนั่งนะครับ ดูจังหวะม้าเดินก่อน นะครับแล้วอาจจะให้ sitting trot เล็กน้อยคือนั่งติดอานนะครับแล้ววิ่งเรียบนะครับภาษาไทยเรียกว่าวิ่งเรียบ
วิ่งเรียบ
ภาษาอังกฤษเขาบอกว่า sitting trot นะครับ ใครเป็นคน ขึ้นคนแรก
หนูก็ได้ค่ะ
โอเคเดินวนมาด้านนี้มาด้านหลังครูนะครับขึ้นมาสอนแล้วนะครับ ทำให้ถูกต้องนะครับทำให้ถูกวิธี สวมโกลนให้พอดีนะครับไม่ลึกเกินไป นะครับบิดปลายเท้าออกเล็กน้อยปล่อยขาลงไปนะครับ คนพอดีไหมโอเคนะได้นะ
โอเคค่ะ
โอเคทีนี้ให้จับนะครับการนั่งม้าให้ถูกวิธีจับบังเหียนยังไง จับอย่างไรนะครับจับนะครับไม่ต้องดึงมากนะครับไม่ต้องดึง จับไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะจูงเดินให้ก่อนนะครับ จูงเดินเพื่อรู้จังหวะการเดินของม้านะครับ การก้าวขาของม้าเสร็จแล้วก็การดัน สะโพกให้ไปตามจังหวะของม้าเดินนะครับปล่อยขาลงไปนะครับไม่ต้องบีบมากนะครับขาท่อนบน ติดไว้กับตัวอานนะครับขาตัวนี้กอดท้องม้าไว้ปกติกอดไว้ธรรมดานะครับ เดี๋ยว ที่เหลือนะครับอยู่ตรงบริเวณตรงกลางก็ได้นะครับ จะได้ดูด้วยว่าทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะให้วนออกไปนะครับ
ค่ะ
ทำรอบวงกลมนะครับเดิน นะครับเดิน ครับตามองตรงข้างหน้าไม่ต้องจับที่หัวอานนะครับยังไม่จับที่หัวอานยังไม่ให้จับนะครับยกมือขึ้น พ้นหัวอานพอประมาณหนึ่งฝ่ามือก็ได้นะครับเดิน นะครับเดินนะครับก็ดันเอวดันส่งน้ำหนักม้านะครับส่งน้ำหนักให้ม้าไปด้านหน้า ถ้าจะให้ม้าช้าลงก็ถ่ายน้ำหนักกลับไปด้านหลังทิ้งน้ำหนักลงไปก้นด้านหลังนะครับ จะให้ม้าหยุดก็ดึงบังเหียนเอ็นหลังถ่ายน้ำหนักแถวหยุด บังเหียนอย่าให้ยาวเกินไปนะครับอย่าให้ยาวเกินไปเพราะฉะนั้นเวลาดึงปุ๊บ ถ้าศอกเราเลยหลังเมื่อไรเราจะไม่มีพลังนะครับ ส่งเหียนแล้วแตะเล็กน้อยนะครับ เดิน คนต่อไปมาเลยครับด้านนี้
เป็นยังไง
อยากขี่อยู่แล้วอ่ะ ก็ดูสนุกดี
ขึ้นเลยนะคะ
ใช่จับสายบังเหียนรวบกับหัวอานอย่างนั้นเดี๋ยวมาวิ่งหนีนะ รวบไว้
แล้วเราจะไปทำ
นะครับจะเริ่มเดินนะครับปล่อยบังเหียนให้ส่งให้เลยครับ
ถ้าเราเรียนไปแล้วจะไปทำอะไรได้บ้าง
เรา
เดินนะครับมือ
น่ารักอ่ะ
ยกขึ้นมานิดหนึ่งยกขึ้นมานิดหนึ่งโอเคเดิน
แต่เวลาดื้อก็ไม่น่ารักเนาะ
เดิน เดิน
ใช่มันค่ะเห็นป่ะ
เดิน เดิน
เห็นว่าตอนนี้เขาเดินหน้า
เดินปล่อยขามาข้างหน้าเล็กน้อยโอเคเดิน
ไม่เอาไม่เอาฉันจะไป
หัวตกอย่างเงี้ย
เดิน
ไม่อยากไป
เนาะเหมือนแบบสะบัดบ๊อบอะ
เดินดันเอวไปนิดหนึ่ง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 
อะไรกันเนี่ย
ดันเดินเดินเดิน
ขี่ธรรมดาก็ไม่ได้ดูแล้ว
เดิน เดินช้าลงดึงบังเหียนครับเอ็น
ไม่รู้จะดูอะไรก่อน
ใช่ไหม
หลังแถวหยุดสองข้างเท่ากันแถวหยุดโอเค
มันดูไม่เป็นอ่ะ เราต้องหัดดูด้วยม้าออกขาไหนอีกโห
หย่อนให้และชมม้าว่าดีด้านโน้นก็ได้โอเค นะครับการลงม้าก็เหมือนกันนะครับลงม้าก็ลงแบบเดิมจับบังเหียนพอดีนะครับอย่าให้ยาวถ้ายาวปุ๊บเขาจะวิ่งหนีเรา นะครับ โอเคครับก้าวลุกขึ้นปุ๊บยืน
แต่ดีนะยังเจอม้าแบบไม่ค่อยดื้อไม่งั้นถ้าดื้อสงสัย
แล้วลงอย่าให้โดนม้านะครับโอเค
ใช่ถ้าม้าดื้อๆใช่ป่ะแบบที่เขาให้เราแบบขึ้นไปนั่ง
นะครับโอเคนี่การนั่งม้านะครับการม้าเดิน
พวกนั้นน่ะมีโอกาสพลาดสูงเพราะว่า
นะครับจังหวะให้ตัวการให้บังเหียน
ม้าเขาต้องฝึกอยู่ดี ถ้าทางที่ดีถ้าไปแบบพวกม้าชนนะ
นะครับ ต่อไป
อย่าเอามาทำ
หน้าเดินถ่ายน้ำหนักนิดนึงดันเอวไปด้านหน้าเดิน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  เดินเดินเดิน เดินดีครับดีเดินแต่มือไม่ต้องดึงกลับมานะครับมือถือนิ่งๆนะครับไม่ฝืนปากเขาเดินเดินเดิน
อ่า ค่ะ
นะครับดันไปนะครับแล้วก็เริ่ม แตะน่องนิดนึงนิดนึงจังหวะเดินแต่ปล่อยออกมาแล้วก็แตะนิดนึงแล้วก็เดิน แตะน่องดันเอวถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้าเล็กน้อยเดินเดิน ช้าลงแถวหยุดดึงบังเหียนปุ๊บถ่ายน้ำหนักปล่อยขาออก ปล่อยขาออกมาอย่างนี้นะครับไม่ใช่ถอดออกจากโกลนนะครับ
อ่า ค่ะ
เอาลงจากหลังม้า ลงจากหลังม้านะครับก็ยืนขึ้นก้าวออกมา ยืนอึบหนึ่งอึบยืนสองเก้า อย่าโดนม้านะครับโดนม้าม้าจะไวนะครับม้าจะโดด เท้าหนึ่งอึบหนึ่งสอง สามโอเค ต่อไปเมื่อเราใช้งานม้าแล้วนะครับ ม้าก็จะมีเหงื่อนะครับมีสิ่งสกปรก นะครับต่อไปพวกเราจะต้องไป ทำความสะอาดม้าโดยการอาบน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะไปแนะนำเรื่องการอาบน้ำม้าที่ หน้าคอกด้านโน้นนะครับ วันนี้การนั่งม้า นะครับเบื้องต้น นะครับก็ถือว่าโอเค แต่เดี๋ยว คลาสต่อไปอาบน้ำม้าเสร็จ ก็จะให้พักคืนนี้ นะครับ
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้เจอกันแต่เช้ามืด
ค่ะ
เพราะเราจะเร่งขี่ให้ได้นะต่อไปพรุ่งนี้จะต้อง sitting trot นะไปฝึกเอวไว้นะทำเอวไวๆ ไปฝึกเอวไวๆไว้ไปส่องกระจกดูก็ได้นะทำเอวไวๆนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวต่อจากนี้ไปอาบน้ำม้าโอเค
โอเค
โอเคเดี๋ยวเจอกันตรงโน้นโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ไป
Extreme Girl.